วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันดีวันดีมือดีมือดี
วันนี้ฝนตกครับเราตอนนี้กำลังไปอะไรนะ สันป่าตอง
สันกำแพง
สันกำแพง ไปห้วยโป่งฟางกันแต่ฝนตกน่าดูเลย วันนี้ออกกำลังจะออกจากลำพูนนะ ไปเชียงใหม่ ทีแรกว่าจะทักไปหาน้าเอกนะน้าเอกอยู่ไหน เริ่มไปซีกันน้าเอกแล้ว น้าเอกตกปลาอยู่เชียงใหม่ ผมตามไปอะไรนะ ดอยหล่อก็ตามไป บ้าอยู่พักนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ่อครับ
ครับมาถึงแล้ว ห้วยโป่งฟาน อะไร โป่งฟางโป่งฟานโอ้โห จะไปลอง ดูนะครับ เดี๋ยวลองตีเบ็ดกัน อุปสรรค เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวตีเบ็ดกัน สักครู่สักครู่ นะครับ ฝนมาอีกแล้ว บรรยากาศตอนนี้ กำลังรอปลา สูง ไม่กระดุกกระดิกเลยครับตอนนี้ฝนกำลังลง หรือยังไม่ถึงเวลากิน นั่งเล่น TikTok ไปก่อน
ถ้าคุณตื่นเช้ามาพบกับอาการงัวเงียรู้สึกไม่สว่างสว่างไม่ส่วงไม่สวงฉันขอแนะนำให้คุณกินเมนูนี้เลยตาจะโล่งแจ้งทวารทั้งห้าจะเปิดและคุณจะรู้สึกกลับมามี รู้สึกกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเป็นเมนูประจำถิ่นที่ทำง่ายกินง่ายใส่ผงนัวหลายๆมันก็แล้ว
นัวเลย
และยังเป็นเมนูขึ้นชื่อที่องค์การอนามัยโลกโคกขี้หนอนแนะนำให้กินร้อนช้อนกลางล้างมืออย่าใช้มือจกร่วมกับผู้อื่นเดี๋ยวมันจะลงท้องกันหมดตำบลใส่ส่วนผสมที่คุณชอบลงไปไม่ว่าจะเป็นหมักแมคเคอเรนน้ำบูดูแล้วก็เลมอนสดจากทวีปแอฟริกาลงมาสัก5-6เปียงและนี่คือพาสต้าลิงกินี่ที่ขึ้นชื่อกรรมวิธีที่ทันสมัยทำให้ได้เส้นสีขาวนวลเนียนแครอทออสเตรเลียและใบ
เชียงใหม่ฮอดน้ำป่าไหลแรง ติดตามข่าวครับตอนนี้ แม่น้ำปิงน้ำไหลแรง
New MG
เดี๋ยว รอปลาล่ากันดีกว่า แก๊กแก๊ก เฮ้อ เย็นแล้ว นี่ก็หลายโมงแล้วฝนตก กี่โมงเนาะ 5:30 ฝนตกครับ ห้วยโป่ง ฟ่าน ฝนตกครับอากาศดีอีกแล้ว นี่เป็นที่พักด้วยนะ มีที่ตกปลาให้ เป็นอ่างเก็บน้ำน้อยๆ คันละ50 บาท ฝนตกครับอากาศดี นี่นะครับ <laughs> ของดีสีเขียว <laughs> ต้องเอาสักหน่อยฝนจำพลำอย่างเงี้ย เปลี่ยนเหยื่อไปเนี่ยเดี๋ยวดูนะ จะมีปีกปาดกระตุ๊ดจูดไหม อันนี้ลงไส้เดือนนะเนี่ย เอาแค่3คันพอ ฝนตกอากาศดี พี่ตรงนู้นเขาก็โน่นเหมือนกัน อ่างเก็บน้ำก็ค่อนข้าง10 กว่าไร่ จะลึกจัดเลยลึกจี๋เลย ฝนลงแล้ว อีกสักพัก ตกอีกสักพัก เช้าค่อยว่ากัน ดึกๆก็ไม่รู้จะมีอะไรมากินหรือเปล่านะ เอาไส้เดือนตีจ่อมๆไส้เดือนเอาแล้วไส้เดือนเอาแล้ว ไส้เดือนเอาแล้วครับไส้เดือนอาละวาดเยอะ หายไปแล้ว เย็นๆนี่มันต้องไส้เดือนนะ ไหนก็กล้องแพนมาเนี่ยเอาเยอะ เงียบ เอาบรรยากาศ ตกปลาเอาบรรยากาศ สองสามอ่างกันเนี่ยเหงาเลย ห้วยแม่หาด เมื่อวานไปอ่าง อะไรนะ อ่างแม่อาว เงียบ แม่เมยปิดแล้วปิดไว้ตั้งแต่ที่16เปิดอีกทีเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ปลาฤดูวางไข่อ่างใหญ่ก็ปิด ลงจ่อมตามห้วยเล็กๆก็ตอดจังเลย ดึงโชว์ทีดิ ฟ้ามาหลายวันแล้ว จะตกอะไร ตีปลอมได้ตัวเดียว CUL ได้เหรอ แล้วก็สูบหน่อย เฝ้าหน้าดินเนี่ยก็อย่างนี้นะ นั่งรอนไป เดี๋ยว จะจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน <laughs> แก้มเฝ้านะ เดี๋ยวปลาลากก็เจอกัน ปืด นะครับ ฝนลงไปแล้วก็เมฆหมอกดุกดุย <laughs> เริ่มลอยมาแล้ว นี่เย็นนะ6 โมงกว่าแล้วมั้ง6:48 นาที <coughs> ฝนลงไปแล้วนี่ จุ๋ยจุ๋ย หมอกจุ๋ยจุ๋ยมาแล้ว นี่มันไอน้ำนะ เครื่องลอยไปเลย ปลาก็ขึ้นยิบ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  ตอนเช้าน่าจะเยอะอยู่ สักพักเดี๋ยวก็ จะไป ข้าวนอนดีกว่า จะทุ่มแล้วยังไม่มืดเลย ไม่ลากไม่หือไม่อือนะ สามอ่างไปแล้วอย่างที่ว่า ไม่ดีดเลย โอเคครับ เดี๋ยวก็มีช็อตดีๆก็จะถ่ายมาฝาก ดูตอนเช้าอีกรอบ <laughs> สวัสดีตอนเช้าแล้วครับ กาแฟครับ เงียบเหงาเหมือนเดิม นี่ ปลาหายไปแล้วมั้ง <laughs> คืนได้ปรากฏตัว2 ขีด นอนอยู่ในกระชังนะ ไม่เป็นไรครับ มาพัก เอาบรรยากาศ ฟุ้งๆมีเหมือนกันนะ นึกว่าใครก่อไฟไม่ใช่นะ ปลาเล็กๆเต็ม ตะวันขึ้น พระอาทิตย์ขึ้น ไอน้ำเต็ม นี่ท่าทางจะร้อน กิ๊กกิ๊ก นิ่งกิ๊กกิ๊ก ปลาขึ้นวะ เอาวะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ น้ำค่อนข้างลึก ปลาขึ้นไกล ดูดิกี้ลงเบ็ดไปแล้ว ดูที่จะมีอะไรมาจิ๊กจักจิ้งจังอีกไหม นี่สัก5 โมง เลิกแล้วกลับ เฝ้ากันต่อไป <laughs> มองได้ไม่เห็นตัว ปรากฏผู้น่ารัก เยอะ ไปแล้วไปแล้ว กูจะปล่อยมึงลงไป มึงลงไปเองนะ กูไม่ช่วย ไป ไปโตซะ กูจะกลับมาใหม่ บ๊ายบาย ปลาบากิน เอาบรรยากาศไปแล้วกันครับ เจอกันใหม่ จุ๊บจุ๊บ